สวัสดีครับมีหลายคนถามเส้นทางการไปหาดหนองตาเฮงนะครับเป็นจำนวนมากวันนี้จะมาแนะนำเส้นทางนะครับผมโดยผมจะใช้เส้นทาง214ครับผมตัวนี้คือเป็นสี่แยกนะครับ ทางไป อำเภอจอมพระเองนะครับผมตรงปั๊มแก๊สซ้ายมือนะครับเราจะตรงไปเลยครับทางอำเภอจอมพระครับผมเนี่ยขับรถเส้น214ครับผมขับตรงไปนะครับประมาณ 6.9 กิโลเมตรจากสี่แยกเมื่อกี้ครับผมตรงไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมก็จะ speed ความเร็วนะครับผม มันอยู่ใกล้เมืองนะครับใช้เวลาขับรถแค่ 25-30 นาทีก็ถึงแล้วนะครับแล้วก็ระยะทางนะครับระยะทางก็ไม่กี่กิโลครับที่เราไปเมื่อกี้นะครับที่เห็นเมื่อกี้นะครับผม เนี่ยดูตามไปเลยครับมันมี2เส้นทางนะครับผมว่าเส้นทางนี้ดี นะครับ เส้นอีกเส้นหนึ่งผมไปมาปีที่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะลองไปเส้นนี้ครับขับไปเรื่อยๆครับผม ขับไปเรื่อยๆนะครับก็ ขับไปประมาณเมื่อกี้นะ 6.9 กิโลนะครับมันจะมีทางเลี้ยวซ้ายนะครับผม เราก็จะเข้าเส้นสุรินทร์3053นะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผม เนี่ยก็ให้ดูเส้นทางคร่าวๆเผื่อใครที่ไปแล้วหาทางไม่เจอครับ ขับตาม ภาพเลยครับผมไปถึงแน่นอนนะครับผม <coughs> บางทีทางเลี้ยวมองไม่ชัดนะครับ เราต้องค่อยๆดูดีๆครับผม เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ผมขับเร็วนะผม speed ให้มันเร็วเฉยๆนะครับผม ก็มันจะมีทางเลี้ยวซ้ายนะผมจะเป็นทาง ตำบลนาดีครับโรงเรียนนาดีนะครับผม เดี๋ยวพอใกล้ถึงเดี๋ยวจะชะลอให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยบรรยากาศสุรินทร์บ้านเราครับสวยงามครับดูเส้นทางเสาไฟฟ้าเส้นทางต่างๆนะครับสวยงามเจริญ นะครับลูกหูลูกตานะครับผม เนี่ยก็ ช่วงสงกรานต์นะครับขับรถให้ปลอดภัยนะครับผมสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวพักผ่อนคลายร้อนนะครับแนะนำที่นี่นะครับหาดหนองตาเฮงครับสวยงามมากนะครับมีแพมีซุ้มที่นั่งนะครับรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะนะครับผมมีโดมจัดกิจกรรมกีฬาต่างๆนะครับดีมากเลยนะครับผม นะครับ อีกสักพักนะครับอีกสักพักนะครับก็จะมีทางเลี้ยวนะครับผมตอนนี้เราเกินครึ่งทางมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้รถไม่เยอะครับรถไม่เยอะนะครับผมไปเมื่อวานครับรถไม่เยอะขับสบายๆนะครับ รถไม่ติดนะครับ นะ พอช่วงนี้มันก็เริ่มจะใกล้ถึงแล้วครับอีกประมาณ1 กิโลครับจะถึงแล้วครับผม มันก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายนะครับผม เลี้ยวซ้ายนะครับ เนี่ย ใกล้แล้วครับท่านผู้ชมถึงแล้วครับผม นี่ครับตรงนี้ครับเลี้ยวซ้ายนะครับผมเนี่ยมันจะมีป้ายบอกนะครับโรงเรียน นะครับโรงเรียนบ้านสำโรงนาดีครับผม4 กิโลเมตรกว่าเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับผม นี่ฮะเลี้ยวซ้ายไปเลยครับอันนี้คือเป็นเส้นสร3053นะครับเราจะขับตามเส้นนี้นะครับผมเราจะขับตามเส้นนี้นะครับประมาณอีก6 กิโลกว่านะครับ6 กิโลกว่าพอถึง6 กิโลกว่ามันก็จะมีทางเลี้ยวขวานะครับผม เนี่ยก็ขับไปเรื่อยๆครับชมทุ่งนาครับข้างซ้ายข้างขวานะครับตัวนี้ก็เจริญสวยงามนะครับ บรรยากาศดีครับผม ข้างหน้านู้นมันก็จะมีโคกหนองนาอยู่ข้างซ้ายมือนะครับก็ปลูกทุเรียนนะครับปี2ปีแล้วครับต้นเขาสวยงามนะครับทุเรียนนะครับคาดว่าจะเป็นแหล่งของที่นี่เหมือนกันนะครับที่ปลูกทุเรียนนะครับ เนาะเนี่ยผมขับไปผมก็ดูไปชมวิวดูสวนดูอะไรต่างๆนะครับชมวิวบรรยากาศนะครับก็เผื่อใครที่อยากมาเที่ยวชมนะครับผม เนี่ยจะมีสวนทุเรียนนะครับอยู่ ด้านซ้ายมือนะครับ อยู่ข้างหน้านี้นะครับผมด้านซ้ายมือนะครับ จะมีการปลูกทุเรียนนะครับผมเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นไร่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้เราจะพาดูเส้นทางนะครับพาดูเส้นทางนะเผื่อใครที่ หาทางเข้าไม่เจอนะครับผม นะเพราะรอบแรกผมไปแล้วผมหลงนะครับ หาทางเข้าไม่เจอนะครับเนาะ ฉะนั้นบางที GPS มันก็มีการ error เหมือนกันนะครับผม นี่ฮะ ขับไปเรื่อยๆครับผม <coughs> รถก็ไม่เยอะครับรถสบายๆครับสบายๆครับท่านผู้ชม นะครับ เนี่ย เดี๋ยวทางข้างหน้านะครับก็จะใกล้ถึงแล้วครับผมมันจะมีทางเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ จะมีทางเลี้ยวขวาข้างหน้าครับผม โอ้ยังไม่ถึงนะท่านผู้ชมยังไม่ถึงดูผิดครับไปอีกครับไปอีกไปอีกไปอีกครับ ไปครับท่านผู้ชม ไปอีกมาเกินครึ่งทางแล้วครับ มาเกินครึ่งทางแล้วนะครับผม เนี่ย จะมีทางข้างหน้าครับเลี้ยวขวาอยู่ข้างหน้าครับผม ไปอีกสักหน่อยครับ ใกล้แล้วครับท่านผู้ชมใกล้แล้วครับใกล้ถึงทางเลี้ยวขวาแล้วครับ เราจะผ่านหมู่บ้านนะครับชมวิวรอบหมู่บ้านเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ ผมขับจริงๆนะครับตอนที่ถ่ายใช้เวลาแค่ 25-30 นาทีแค่นั้น นะครับอันนี้คือขับช้าๆนะครับขับไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่ได้ขับเร็วนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับเลี้ยวตรงนี้เลี้ยวขวาครับผมนี่ฮะ เลี้ยวขวาตรงนี้เลยครับผม ตอนนี้คือจะไปที่เส้น 4026 นะครับ เรามาที่เส้นนี้นะครับ 4026 นะครับผม ขับไปเรื่อยๆครับขับไปเรื่อยๆอีก 4.8 กิโลเมตรครับผมขับตามถนนไปเลยนะครับ 4.8 กิโลเมตรนะครับผม ขับไปเรื่อยนะครับข้างหน้าก็จะมีเส้นถนนที่ไปเชื่อมอีกเส้นหนึ่งครับผม เราก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อเชื่อมลัดถนนนั้นนะครับ ก็ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลาดยางนะครับผมลาดยางแต่ข้างๆมันจะเป็นต้นไม้เยอะต้นยูคาเยอะนะครับถ้าเราขับรถต้องระวังนะเพราะบางทีวัวควายมันออกมาข้ามถนนเรามองไม่เห็นนะครับชนอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับข้ามสะพานแล้วครับผม ลัดเลาะทุ่งนานะครับ อีกเส้นหนึ่งก็มันจะไปทะลุตำบลท่าสว่างนะครับเผื่อใครไปทางนู้นนะครับก็เปิด GPS ได้เลยครับผม นะครับอันนี้ก็ให้ดูเส้นทางนะครับท่านผู้ชม ครับนี่ฮะ ช่วงนี้มันแถวนี้เขาไม่ทำนาปรังเนาะก็จะเป็นอย่างนี้ครับแห้งแล้งนะครับ ส่วนแถวหาดหนองตะเฮงครับก็จะมีทำนาปรังนะก็จะมีความเขียวงามสวยขจีนะครับผม นี่ฮะ ขับไปเรื่อยๆนะครับ มองซ้ายขวาซ้ายขวามีรถมีอะไรไหมก็ดูไปนะครับ นี่ครับ เรา speed ประมาณนี้แหละครับ speed เร็วมากเดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับตรงนี้ก็ถึงทางแยกนะครับตอนนี้เราก็จะเลี้ยวเขาเรียกว่าเลี้ยวซ้ายนั่นแหละแล้วก็ข้ามไปทางขวานะครับผม นี่ฮะ เอาละครับไปประมาณ200 เมตรนะครับ ไปประมาณ200 เมตรนะครับผม ไม่ใช่พูดผิดไปประมาณ2 กิโลนะครับพูดผิดบ่อยอยู่เรื่อยนะครับท่านผู้ชมคงขับรถไปงงไปนะครับ <laughs> เนี่ย ขับไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ2 กิโลเมตรนะครับมันก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายนะครับผม จะมีทางเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเขตชุมชนครับไม่ต้องขับเร็วนะครับไอ้ที่มันเร็วคือผม speed ให้มันเร็วครับผมไม่ได้ขับเร็วนะครับมีหมาข้ามถนนด้วยนะครับ ถนนเขากำลังขยายนะครับความเจริญ นะครับกำลังเข้าหมู่บ้านนะครับตอนนี้ความเจริญไหลขยายหลายทางนะครับผม พอต่อไปก็จะขับรถง่ายสบายนะครับสะดวกสบายนะครับ ตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับผมถนนทางกำลังก่อสร้างนะครับ เอาละครับจะถึงทางเลี้ยวครับตรงนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับผม เนี่ยเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงบ้านพิรามนะครับตรงนี้ครับผม นี่เลยครับผมเลี้ยวตรงนี้เลยนะครับ ขับไปประมาณ800 เมตรนะครับผม800 เมตรเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ <coughs> หมู่บ้านไม่ต้องขับเร็วครับขับช้าๆนะครับ เผื่อจะมีเด็กวิ่งตัดหน้าก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผม ขับชมวิวนะครับผมในหมู่บ้านนะครับ800 เมตรเลี้ยวซ้ายนะครับผม พอเราเลี้ยวซ้ายเป็ดปุ๊บเลี้ยวขวาต่อเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับผม เลี้ยวซ้ายเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเลี้ยวขวาต่อเลยนะครับเลี้ยวขวา โน่นเลี้ยวขวาข้างหน้าเลยครับผมอย่าลืมเบอร์8นะครับเบอร์8นะครับพูดแล้วทำนะครับภูมิใจไทยนะครับผม ไปต่อเลยครับ ตรงไปเลยครับผม ตรงไปประมาณ 3.8 กิโลเมตรนะครับ 3.8 กิโลเมตรนั่นเอง นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยทางก็เป็นทางในหมู่บ้านตรงนี้ครับผมถือว่าก็ทางโอเคทางดีอยู่ครับท่านผู้ชม นะครับลองขับไปตามดูนะครับผม ไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยตอนนี้เราก็จะมาเจอตรงสี่แยกตรงนี้นะครับ
หนูรู้สึกว่าหมด
เจอสี่แยกตรงนี้นะครับผม ก็เป็นโรงเรียนพยารามวิทยานะครับ นี่เราใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วครับเหลือนิดเดียวครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับขับอีกประมาณ600 เมตรนะครับ600 เมตรหาดก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับ เนี่ยแปลว่าคุณมาถึงแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้ทางก็จะขี้เหร่นิดหนึ่งนะครับตอนนี้ต้องขับช้าๆนิดหนึ่งนะครับ มันจะขี้เหร่ข้างหน้านะครับนิดหนึ่งแค่นั้นนะครับ เนี่ยไปเลยไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำนาปรังนะท่านผู้ชมนะครับนาปรังด้านซ้ายมือขวามือนะครับ เราจะมองเห็นความเขียวขจีสวยงามนะครับท่านผู้ชม นะครับ เนี่ย เขากำลังเกี่ยวข้าวซะเลยนะครับดูเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยทางเป็นหลุมบางที่นะครับ บางที่บางแห่งครับลองขับไปดูเรื่อยๆครับ นะ ตรงนี้จะเป็นเขตป่านะครับ 4,000 กว่าไร่นะครับที่อยู่ใน หนอง ตาเฮงตัวนี้นะครับจะมีพื้นป่าใหญ่มากนะครับ ลองขับตามไปดูครับผม เนี่ย อีกตรงนี้ทางขี้เหร่หนึ่งครับช้าๆนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ทางขี้เหร่นะครับก็รถมาเรื่อยๆครับช่วงนี้นะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์มันจะมีรถมาเรื่อยๆนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ นะตอนนี้ก็ทางขี้เหร่สักระยะหนึ่งนะครับ เนี่ยด้านซ้ายมือก็จะเป็นชายหาดหนองตาเฮงนะครับผม ก็จะเป็นโดมอย่างใหญ่เลยครับ สามารถจัดงานนะครับต่างๆได้นะครับ งาน เลี้ยงงานอะไรต่างๆงานกีฬาสีงานอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยก็จะมาถึงนะครับตรงนี้สระตรงนี้บนบริเวณพื้นที่ประมาณ200กว่าไร่นะครับ บริเวณสระน้ำนะครับ เดี๋ยวลองพาไปดูบริเวณรอบนะครับ เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นที่ปล่อยน้ำนะครับ ลองขับมาดูครับ เนี่ยคนมาเยอะนะครับ ช่วงนี้คนมาเยอะนะครับ ลองมาดูนะครับ มันจะมีทางนะครับ ให้จอดรถนะครับ ลองหาจอดดูครับ อาหารที่นี่มีหลายอย่างนะครับ ลงไปนั่งในซุ้มนะครับ ก็จะมี เมนูอาหารนะครับ ในการที่จะให้เลือกนะครับ มีศาลาให้นั่งนั่งซุ้มนั่งแพนะครับ แพต้องโทรจองก่อนนะครับ แพต้องจองก่อน ส่วนซุ้มก็มาหาเลยครับ ผมมีหลายซุ้มนะครับ ช่วงกลางวันนะครับ คนจะมาเยอะช่วงกลางวันถึงตอนเย็นนะครับ เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันลองมา เที่ยวชมกันได้นะครับ รถก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ที่จอดรถพออยู่เหลือเฟือนะครับ มีสนามอย่างใหญ่เลยนะครับ จอดรถได้สบายนะครับ เนี่ยก็วันนี้มาแนะนำนะครับเผื่อใครที่ หาเส้นทางไม่เจอนะครับ ก็เป็นการแนะนำ อีกช่องทางหนึ่ง นะครับ หรือจะเปิด GPS ตามมาก็ได้นะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ